สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
มื้อนี้ก็อยู่กับสองคนเฮาอีกแล้วมื้อนี้มาอยู่กับบอมเด้อ
อยู่เด้อ มื้อนี้พวกเราสองคนเลิกเลิกโรงเรียนมา แล้วจะไปปั่นข้าวซื้ออีแม่เนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เรา
กู้เข้า
กู้ข้าวแม่นเมื่อวานนี้เรากู้ข้าวได้แล้ว แล้วมื้อนี้เราจะไปปั่น
ซอกเป่าปั่นเข้า
มื้อนี้เราไปปั่นข้าวนี่ เดี๋ยวเรา
อีแม่เพิ่นไปท่าแล้ว
เนาะ มื้อนี้เราบอมมื้อเช้านี้บอมกับยูไปโรงเรียนมา แล้ว ให้อีแม่กับอีพ่อไปท่าอยู่กลางนาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิปั่นหรือบ่ทันปั่นเนาะเราก็สิไปช่วยเพิ่นมื้อนี้
มื้อเช้านี้อีแม่เพิ่นลาพักเพิ่นว่าเพิ่นสิปั่นข้าวแล้วถ้ารถปั่นข้าวดนแล้วเพิ่นบอกให้บอมกับยูไปโรงเรียนก่อนแล้วจั่งใดแล้วแม่สิปั่นเองเพิ่นว่านะนะ
แล้วแล้วน้องบอมกับน้องยูมาเฮือนบ่เห็นอีพ่อกับอีแม่ ก็เลยว่าสิไปหาเพิ่นอยู่นาไปเบิ่งว่าเพิ่นปั้นข้าวแล้วบ่แล้วเราจะไปช่วยเพิ่นนี่เราก็เซาะเป่าได้สามเป่า
เป่าขาด
เดี๋ยวเราสิไปหาอีแม่อยู่นาว่าคาดว่าอีแม่ปั้นแล้วแล้วก็หมด
เฮาก็ไปเบิ่งว่าข้าวเฮาปีนี้ได้จักเป่า
แม่นเดี๋ยวเราสิไปนากันเลย เดี๋ยวไปพ้อน้องบอมกับน้องยูอยู่นาเลยเด้อ ตอนนี้น้องบอมกับน้องยูก็มาฮอดนาแล้วเนาะ
ทุกคนเฮามาเสียเที่ยวอีแม่เพิ่นปั่นละ <laughs> พูนกองข้าวกองบักใหญ่ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบ่เสียเสียเที่ยวให้ทุกคนได้มาเบิ่งคลิปของเราเนาะ
ดู
เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งเป่าเข้ากันเลยว่าเราสิได้จักเป่า
เออกระเป๋าก็ได้สามสิบเป๋าแต่บ่ฮู้ว่าเขาได้จักเป๋า
เฮาเฮามาเสียเที่ยวเนาะเพิ่นปั้นแล้วเมื่อกี้นี่ละพอดีว่าเฮามาพอดีว่าบ่เห็น โมตกา พอดีว่าเฮามาแล้วพอดีเห็นอัน กองเฟืองกองบักใหญ่ๆเบิ่มอยู่ <laughs> เดี๋ยวน้องบอมกับน้องอยู่ก็สิไปให้ให้เขาเบิ่ง
สิไปหายเขาอุ๊ย เป่าขาดแท้เนาะ <laughs> เรื่องมันจบดีแล้วว่าขาด
ไปไปไปว่าแล้วนะเป่าขาด
ว่า คุณพ่อคุณบอกบอกปั้นเนาะ
เออเพิ่นสิตีเอาเด้
งานเพื่อนเขาสิจะแก้น้อยนะ ก็มีจะตี
นั่นนะคะกองข้าวกองข้าวใหญ่เบ้อเริ่มเลย ใหญ่แท้ใหญ่ว่า ที่ขี้เฟืองก่อน รับประกันมือนี้บ่ได้ไปซื้อขายอยู่นั่นแหละ
ปั้นปั้นเข้าลงกล่องเนาะ
ปั้นข้าวลุงกองว่าเออรถไปปั้นข้าวอยู่พูนเนาะทุกคนพุ่น นี่ค่ะจะเป็นนับเบิ่ง มัดข้าว ของเฮาว่าจะได้จักเป่า ได้จักเป่าไอออด
เอาไปเจอเจ้าเด็กเนาะ โอ้
เออ พี่พ่อไปเอาเตียน
นี่คือข้าวไชยะดำ
เอาบอมให้ให้ให้
อันนี้
เอาขี้ตอกมัดเอาเด้อ
เป็นข้าว โอ้ดู
โอ้บ่ได้เอาค่าตั้งกล้องมาเนาะ หรือจับกล้องให้มึงก็บ่บ่ได้ช่วยก็ อันนี้ก็จะเป็นข้าวไชยะดำ
ข้าวไชยะดำ
ข้าวอันอื่นนี่เราจะได้ปั้นหมดแล้วเนาะอันนี้จะเป็นข้าวไชยะดำหมด มีจะเคอบอกเขาเอ็ดข้าวไชยะดำนี่หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบสิบห้า ปาตุ
ข้าวอันอื่นข้าวอันนี้มันเม็ดใหญ่เด้
ได้สิบ
เขาก็ว่าคือเจ้าเนี่ย
เออ
เอาเนี่ยเอาผู้เดียวกันยังรอ
เย้ย คิว
ข้าวเบาเทว่ะ
อันนี้ก็จะเป็นข้าวไชยะดำสิบห้าเฮอเนาะสิบห้าธงธงกับธงใหญ่ใหญ่เลยธงนาของเฮาเป็นธงใหญ่มีแต่ หนึ่งเฮอสองเฮอสามเฮอสี่เฮอ ห้าเฮอ ห้าเฮอ เออ ได้ก็ ห่ำนะเกือบบ่ได้ไหนอด เฮาเอาเข้าไปซี่เอาห่ำไหม
บ่เข้าอันนี้มันแข็ง อืมมันมีแบบข้างๆท่านกับข้าวเจ้าเด้แล้วก็ทางเทิงท่านกับข้าวเจ้าแล้วมันใส่ได้ปีแล้วมันแข็งแบบนี้
อีแม่ว่าสิเปลี่ยนเขา
<laughs>
<laughs> เนาะสิบักแพงๆหกสิบคันเฮาไปคันเฮาไปดำนาเขานี่เออไข่
บ้านเฮานี่อันตรายกว่าหมู่หกสิบพัน บ้านอื่นยังห้าสิบ เออ
มาปึ้ง มาปึ้งว่าน้องบอมและน้องยูจะให้ให้เป่าเข้าสามสิบเป่าปั้นนี้ออกมามาให้เอเจนซี่มัดมัดมัดจะได้จักกี่เป่าแล้วเอาใส่รถอีเตนเมื่อไว้เฮือนเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจะได้จักเป่า ตอนนี้อีแม่กับอีพ่อก็เอารถอีแตนมาแล้วเนาะอยู่พุ่นอีพ่อกับอีแม่
เราก็มาจะเป่าหนึ่งแล้ว
เฮาก็ให้ได้เป่าหนึ่งแล้วนี่
เป่าใหญ่ใช่ใหญ่มา
เป่าโทอันนี้เด้ ส่วนอีพ่อก็จะเอารถอีแตนมา น้อยบ่พอสิละบ่
ที่ซื้อกันสิบห้าเป่าเขาเว้าละ
<laughs> อีแม่คิดว่าเขาจะบ่ได้หลายปานนี้เนาะเพราะว่า เพราะว่าอันอีแม่น้องบอกกับอีแม่ไปซื้อเป่าหั่นน่ะอีแม่จะเอาแต่สิบห้าเป่าแท้จริงแล้วเพิ่นว่าสิเอา
บอมบอกบอมบอกว่า
ค่าคมไหมครับ
เออเออ
ผมให้เข้าห้าลูก เดินมาลูกเอารถ ตอนนั้นป้าบุได้นี่แหละยาวๆหัวเด้ แดกมาแล้วมันข้านี่เป็นนกบุขึ้นเลยนะ
อีแม่ว่าอีแม่ว่าข้าวนี่อันมันสิได้น้อยเนาะ อีแม่เพิ่นซื้อเป่ามาแต่สิบห้าเป่าน้องบอมน้องบอมไปซื้อกับแม่เมื่อวานนี้อีแม่เอ็น้องบอกว่าซื้ออีกซื้ออีกมันสิบ่พอเสียซื้อไปเดือนหลายก็ดอกกระเดียว
คิดดนบ่ดนนี่เอาสาวเป่าซะไหน
จะสิไปเซาะสิเด้ออีกเป่าอยู่เฮือนก็บ่มีซองเป่านั้นก็ขาด
แม่อันนี้มันเป่าเด้อ
นี่เลียนไปซื้อเนาะทุกคนบัดนี้
แม่อันนี้มันเป่าเด้อ
เราเดี๋ยวไปหาข้าวกินสู่โบราณ
เก็บหัวเลยห่าง
เห็นเหรอ
โอ้ตายตายตาย เนี่ยแม่พุทธาดุมแม่ เอามาเมื่อกี้กับ
แม่นปลาแดกอีแม่พวกอีแม่เอ็ดตำส้มกินหันบึงหัน
เออ
อืม
เหม็น
อืมหาว่าแล้วนะ
เมื่อกี้เอามาว่ามันเหม็น
ให้จะให้อีแม่ให้อีแม่เว้าเนาะว่า แต่ละปีเขาได้เข้าจะเป่าเนี่ย
แต่ละปีหันได้เข้า ซ้ำกับปันนี้ แต่ว่าปีนี้ละแม่นาเอาไปแล้ว
เป่า เป่าเป่า
อัน
สุดแล้วหันหับปั้นหันซองเทือหันน่ะเอาไปแล้ว
ไปแล้วเซาซีเป่า
เสาสี่เป่าเนาะ
เซาซีเป่า
รวมทั้งหมด
แล้วอยู่ แล้วอยู่นี่หัน ได้สามสิบเอ็ดเป่าเป่าปัน
เป่าปั้นเฮายังบ่ได้พองเนาะถ้าเฮาพองนี่สิบ่ฮู้ว่าจักกี่เป่า
รวม
ปีกายนี่ในเข้าสิบแปดเป่า <laughs> ปีกายนี่น้ำมันแห้งน้ำแห้งแรง บ่ได้เฮ็ดนาก็เฮ็ดแต่บ่ได้เข้าถ้าได้แต่เฟือง
และรวมทั้งหมดหัน อยู่นี่สามสิบเอ็ดเป่าเป่าปันหัน อยู่พุ่นหันได้เข้า เซาซีเป่า สามสิบเอ็ดบวกเซาซี สามสิบสี่สิบ
ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเป่ารวมทั้งหมด เอาสิบห้าเป่า
ปีนี้เนาะถ้าเฮาพ้องกันเด้อว่าบ่
แต่ว่าเฮาขายไปแล้วล่ะ จะได้จักเป่าเพราะว่ามันมัดบ่ได้นี่นะนี่เป่าเต็มเต็มล่ะบ่ฮู้ว่าจะได้จักเป่า
แม่แต่ละปีได้สี่สิบปลายเป่า
อืม
ได้หกสิบบ่
อืมปีนี้หันละแม่น แม่บ่ได้ซื้อข้าวกินแล้วปีนี้
แต่ละปีก็ไม่ซื้อข้าวกินมีแต่ปีกายซื้อข้าวกิน ปีกายนี่แห้งแล้งทั่วประเทศเลยบ่
มื้อนี้ก็พัดลมพัดเย็นดีเนาะแบบว่า
เย็นดีฝนสิตกอันที่
บ่เขาบอกว่าเจ็มเจ็มใส
แจ่มใสแจ่มใสเมื่อคืนที่ก็ว่าตกแต่แจ่มใสแจ่มใส
<laughs> บ่ได้ตกกะเด้เมื่อคืนนี้ตกป่ะแม่
ก็ตกเออตอนเราไปเรียนเพิ่มแล้วเราเร่งรถไป
เออเงียบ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  ฝนไหลแบ
ไล่คนก็ได้นี่แหละ
เอาลูกไปซื้อเป่าไว้
ซื้ออยู่ตลาด อีแม่ให้หาไปซื้อเป่าเนาะแม่ บอกแล้วว่าซื้อมาซื้อมา
เป่าสองพัน อืม สอง สาม
ในสามเป่าเอาให้มันครบเด้อแม่เด้อลูกบ่อยากกลับไปอีก
เอาจะสิบเป่าเด้อ
โอ้ยคือหกสิบเอาสี่เป่า
เอาการเลือกเอาไว้เสื้อยางพารา
อันนี้เดี๋ยวให้เอาสี่เป่า
อืม
เฮ้ยสี่เป่า
โอ้ยบ่ไปเฮาสี่เป่า
ห้าหกเป่า
แต่ตอนนี้น้องอยู่ก็จะได้ไปเอาเป่าเพราะว่าอีแม่เพิ่นว่าเพิ่นจะได้น้อยเนาะ ไปเอาเป่ากันเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าน้องบอมกับน้องยูว่าหายเขาออกทั้งหมดสามสิบเอ็ดเป่านี้จะได้กี่เป่ามา
มาที่เงินเหรอ
ตอนนี้น้องยูก็ได้มาซื้อเป่าแล้วเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นบริเวณตลาด เราได้มาซื้อเป่านี่เดี๋ยวไปหาอีแม่อยู่นาเลย นี่อีพ่อเพิ่นก็ได้เอารถไปแล้วเนาะน้องยูมาฮอดเมื่อกี้น้องบอมสิไปซื้อ
ไปเฮือนไปแต่งกินท่าเพิ่น
อ้าวเต้นกินวะ
แม่นมาแกะรถ
นี่จะอยู่กนรถตอนนี้
ที่เป่า
สิบเป่าเสืออยู่รถแตนมา อยู่รถอีแตนหันสิบเป่าเนาะอยู่รถอีแตนหันอีพ่อเอาไป น้องอยู่ก็เลยว่ามาบ่ทันไปซื้อเป่าไอ้นี้อยู่ซื้อเป่าอันนี้อยู่ให้อีแม่ก็เลยว่ามาบ่ทันเมื่อกี้นี้เราไปตลาดเนาะไปซื้อเป่าไอ้นี้ให้อีแม่เดี๋ยวพ่อเพิ่นก็เอารถไปเอาเข้าไปเป่าหนึ่งแล้วเออเข้าไปรถอีแตนหนึ่งแล้วได้ประมาณสิบเป่า เพิ่นก็ได้เอาไปทางนั้น เพราะว่าน้องอยู่ก็ต้องสิได้ไปให้เขา ช่วยอีแม่ก่อน นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นอีแม่ฟัดเข้าเนาะเพราะว่า กระดงอยู่ในบ้านหุ่นบ่ได้เอามา ก็จะเป็นข้าวแบบ อยู่ใน ตู้ปั้นของเพิ่นแล้วเราจะได้จกออกมาแล้วมันจะมีขี้ดินขี้ฝุ่นอีแม่จะได้ฟัด เป็นเสย
มันเป่าอ่อน
ถ้าเป็นกระดงนี่อีกอย่างเนาะแต่ว่ายังเป็นเป่าอีแม่ยังฟัดได้อยู่อีแม่เก่งสุดยอด อีแม่นี่ไทยอันเดอแม่
ไทยซ้ำเนื้อ
ไทยสำเนือ แม่เขาว่าไทยสำเนือนะป้อยเก่งว่าสิว่าแม่
นี่ที่บุปผาเก่ง ขัดยากไหม
ส่วนอีพ่อก็ได้มาแล้วเนาะนี่อีพ่อก็มา รวมทั้งหมด นี่ยังอยู่กับบ่ฮู้ว่าสิได้จักเป่าเดียวไปเบิ่งกันว่าเฮา ปั้นข้าวในมื้อนี้ได้จักเป่า
นี่เที่ยวไปเที่ยวมาพี่ก็
อันน้องอยู่พีดนี่ ปิดนี้ออกไปเน้นเฮาจะได้ ให้พัดลมพัดออกมาเนาะ
บ่ได้ลูก
พัดลมบ่พัดมื้อนี้ และบรรยากาศในมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่าฝนกำลังคอยตกมาอีก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศที่เหิงกองเฟือง นี่ก็เป็นบรรยากาศ เราได้ขึ้นมากองเฟืองเนาะ เป็นยามบรรยากาศที่กองเฟืองน้องอยู่ โดดขึ้นมาอีกเมื่อกี้นี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ มีกองเข้าแล้วเขาก็ได้ปั้น อันนั้นกำลังเอาเข้าเมือ เพราะว่าปั้นแล้วแล้ว นี่ก็เป็นเป็นบรรยากาศ อยู่ถึง กองเฟือง เดี๋ยวเราจะได้ลงไปหาอีพ่อกันเนาะ ลง จะพาทุกคนโดด โดดไปนำเฮาเลย โอ้ย
เท่าไหร่ก็ สามแสนปลาย
ตอนนี้เพิ่นก็จะย่อใส่รถเมือเนาะ
ส่ง เข้าส่งเขาทาง ทางแอปมันมีกุ้ง บินไปเอาเงินเดือน
ตั้งมากันยังมาตัด
มาแล้ว เว้นหน้าลูกเลย เก็บเครื่องแล้วก็มันไปอยู่ห้องหมู่พุ่นละ เครื่องเดี๋ยวเข้าไปเบิดละหมู่มาเบิดละ
ซ่อได้บ่เลยบ่
ตอนนี้อีพ่อก็ได้เอาไปอีกเป่าหนึ่งมันบ่หมดเนาะเอาไปอีกรถหนึ่งแล้วจะกลับมาเอาอีกรถที่สองเพราะว่าบ่หมด ทางเปื้อนแหง
เออได้ไปเอาลงเฮือนใส่เอาเลยเนาะ
บ่บ่บ่บัดนี้จะเอาไป ตาได้ยักษ์แล้วใหม่อยู่แล้วจังนี้
ตอนนี้อีพ่อกำลังออกเครื่อง
ไม่เป่านึงเนาะ
เดินไป
ของเอาหมายแล้วจังปะอันก็ได้
ปะให้กันเนาะ
ไปเดินเครื่องไป เดี๋ยวน้องจู้จะไปคันรถสุดท้ายเอา รวมทั้งหมด เฮาให้น่ะเอาเมื่อได้แล้ว เอาเมื่อจักแม่รวมทั้งหมดเฮาเฮาให้นี่จะเป่ากับแม่เอาให้แม่ตอบเถอะ
หนึ่งสองสี่ สามสิบ สามสิบสี่ ได้ ได้สามสิบแปดเป่า
ได้สามสิบแปดเป่าอ่ะ มื้อนี้เขาก็ได้ให้เป่ามัดจะสิเนาะได้สามสิบแปดเป่า สามสิบแปดเป่ามาบวกเธอสาวสี่ สามสิบห้าสิบ
สิบ
หกสิบสองเป่าเนาะ <laughs> กำลังสิเอิญ
เอิ้นเซอเอาดงมาให้แม่เด้
เออ พ่อเอาดงมาอีแม่เด้อ นี่ก็เป็นบริเวณนาเฮา
ห้องเตะจ้อยบ่ได้ว่ะ
เตะเตะเตะแต่ว่าโบอีจ้อยเอารถเออเอาเอาสับปะไว้เฮือนแต่ว่าฝากพุ้นจะได้ฝากพุ้น และอยู่นั้นนี่นี่ค่ะนี่
ลูกเมื่อก็ได้นะ
จะได้อยู่ประมาณ
เมื่อแม่เมื่อน้ำโผไป
สาวแปดเป่า
เมื่อน้ำโผเอาดง
มีแต่ยกเว้นแต่เขาสัญญาดำเนาะได้สามสิบแปดเป่าของเฮา เดี๋ยวน้องยูจะเมื่อในอีพ่อเลยเพราะว่าอีเม เฮอีเมเฝ้าเป่าเขาอยู่นี่อีเมบอกให้น้องยูเมื่อ ตอนนี้เฮาก็ขี่รถอีแตนเนาะ นี่อีพ่อ น้องยูมาขี่รถอีแตนหน่อยพ่อ อันนั้นก็เป็นเพิ่นจะได้คูดคันนาออกเพราะว่ารถคันนาจะสูงโพด
อ่ะโอเคแล้ว
ไป เอ้ย ตอนนี้เราอยู่เป่าเข้าเนาะถึงเป่าเข้า ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดเหือนแล้ว กำลังเอาเข้าขึ้นเหือน รวมทั้งหมดของน้องแฝดจะได้อยู่ประมาณ สามสิบแปดเป่า รวมทั้งหมดเขาของน้องแฝดกับข้าวสัญญาดำก็จะอยู่รวมทั้งหมดเนาะข้าวสัญญาดำสัญญาดำสามสิบแปดเป่าและข้าวอันอื่นถ้าเอามารวมใส่กันทั้งหมดก็สิประมาณอยู่ หมดก็สิอยู่ประมาณหกสิบสองเป่า แล้วเราก็ได้เข้าทั้งหมดในปีนี้หกสิบสองเป่าแต่ละปีจะได้อยู่สามสิบแปดเป่า ได้ครึ่งต่อครึ่ง เพราะว่าปีกายนี้ไผก็ฮู้ว่ามันแรงเนาะ และมื้อนี้เราก็สิขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะและฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องแฟดเลยเด้อและสำหรับคลิปนี้น้องบอมกับน้องยูก็สิขอตัวไปก่อนเด้อบ๊ายบาย